ใจกับ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ปาลุงทุกคนเนาะอยู่ทางประเทศไทยจงมี
อืมเนาะ
สู้ๆเนาะ อ่าจงให้ปลอดภัยบ่สุขสุขคนเด้อเนาะขอบ่ให้ อ่ามีอันเป็นไปหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ สู้ๆขอให้ปลอดภัยบ่สุขสุขคน
อ่าแบบนี้แหละป้าเราโทรมาบอกยิงปืนเสียงสนั่นอยู่แล้วว่ะ
เขาอยู่ใกล้กันนะบ่
แม่เราอยู่ใกล้แถวนั้น
อ๋อ อ๋อ
แบบซ้ำซ้ำบ้านเฮา
ยัง
อุ้ยสะ
ยังเลยนะบ่ยัง
ฮะ
บ่ยังโอ้
ระเบิด
คลิปนี้โอ้คลิปนี้พี่น้องเจ้านี่
เลื่อนไปข้างในก็เห็นแต่คลิป
โอ้ โอ้ระลมหน่อยเนาะ
ยิงเข้าเซเว่นเลย
อืม
ปุ๊ตรงนี้
ตอนนี้
ปุ๊
อันนี้
ระเบิด ป้ามันยังไงน่ะลูกกระสุนบ่
เวลา ลูกกระสุน เวลาสิบโมง ห้าสิบแปดนาที เอฟ สิบหก ออกไปไล่ถล่มแล้ว อ่า ถล่มกัมพูชา ค่ายกัมพูชาแตกจับ เครื่องบิน
นี่ยิงไปยิงไปนั่นมันบ่นี่
ยิงไป หมองค่าย
อืม
กบดานของกัมพูชาแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยขอบคุณไกลเลื่อนเปิดคลิปมาพี่น้องแต่เช้าเนาะแปดโมง อ่า เห็นลงคลิปตอนแปดโมงครึ่งเนาะตกอกตกใจไปเลยพี่น้องเห็นทาง อ่า
นี่
ทางเซเว่น
ให้หดหูใจคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ คนนึกอันน้องนักเรียนอนุบาล
โอ้เขาบริอยู่
พ่อแม่แด้เนาะอันนี้เนาะ
เขาบริอยู่ถ้ำเลยเนาะ
พ่อแม่ได้ใจสิขาดนำลูก
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้สู้ๆเด้
บางคลิปก็ถือถืออันเก็ตระเบิดอหย่างได้เฮ้ย
อ อืม
เลื่อนเห็นนะ เห็นได้ก็หดหูใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด็กน้อยซ้ำพี่น้องเลย
น้อยอนุบาลเนาะนักน้องนักเรียน
อืม ใจคอบ่ดีแล้วเนาะ เป็นเสียงแบบนี้เนาะ มีเสียงปืนเสียงนี่พี่น้องเอ้ย
อ้าว
เอาสู้ๆเด้อเนาะ
ป้าพ่อนก็อยู่ไทยเพิ่นโทรมา
อืม
ยิงกันดึกกระทึกแล้วโทรมาให้กระพือกระปิ
จ้า
ญาติพี่น้องเอ้ยจะอพยพเพิ่นเที่ยวคนเอาง่ายคนอพยพเด้
อืม
แบบเราสิอยู่แบบว่าใกล้แน่เรา
อืม
ญาติ
อ่า
อยู่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกงานอยู่ไทยอยู่นี่เนาะ
อืม อืม เอาพี่น้องพากันนั่ง อ่าใจจดใจจ่ออยู่กับคลิปที่ได้ยินข่าวเห็นคลิปเนาะทาง
เลื่อนไปทางไหนก็เห็นแต่คลิป
อ่าเขมรเนาะ หรือว่ากัมพูชาพี่น้องเอ๋ยเนาะ ได้ อ่า ศึกโจมตียิงลูกระเบิดพี่น้องเห็นในคลิปก็โอ้ถือ เซเว่นเนาะอีเลเว่นพี่น้องใหม่เบิดเลยถือ ผู้คนอยู่ในชุมชนพี่น้องเอ๋ย อ่าคือโอ้อลังการแฮงเลยพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบนี้ มนุษยธรรมมันบ่มีเลยแหล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ มันต้องยิงคนที่บ่บนบนที่บ่ควรยิงก็บ่น่าจะยิงเนาะ
เนาะ
บอนที่มีชุมชน้เขตที่ว่านั่นนะ
อันนี
อืม
แม่ยิงเข้าเซเว่นเลยนี่ ห่างเซเว่นเลย
เซเว่นอยู่ไสเดะเนาะ มันใหม่หมดเลยเนาะ เสียชีวิตนำเด้นี่
แม่นเสียชีวิตนำ โอ้บ่เสียชีวิตก็นั่นแหละเนาะยิงเข้าไปบ่อนบ่อนที่แบบว่าคู่คนมักอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ตกใส่กันเนาะ
อืม
แบบคือเซเว่นแบบจุดที่แบบว่า
อ๋อพี่น้อง
หลายๆคน มักอยู่สิ
อืมเซเว่นประเทศไทยพี่น้องเนาะ
ไปทางไหนก็เห็นเต็มไปเบิดพี่น้องเอ้ย
อืม ครับ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะ เอาบุญกับคลิปนี้ก็
อ้อนี่ก็ได้
อดใจพี่น้องเอ้ยอดใจบ่ไหวเนาะ
แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย
อดใจบ่เห็นบ่ไหวอยากจะมา
สบายดีเด้ อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นกำลังแรงใจเนาะให้กับ ทหารนักรบไทยเนาะแล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้กับ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ปาลุงทุกคนเนาะอยู่ทางประเทศไทยจงมี
อืมเนาะ
สู้ๆเนาะ อ่าจงให้ปลอดภัยบ่สุขสุขคนเด้อเนาะขอบ่ให้ อ่ามีอันเป็นไปหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ สู้ๆขอให้ปลอดภัยบ่สุขสุขคน อ่า เกิดรบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กี่เห็นแต่ใน ทาง ทวีปเนาะทวีปทางต่างประเทศเนาะทางไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้อยู่ทางเอเชียเราเลยนี่พี่น้องเนาะอยู่ อ่ ไทยแลนด์เนาะกับกัมพูชาพี่น้อง
การทะลักบ่อิหยังที่ว่าอันยิงอยู่เซเว่น
อ๋อศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์อ๋ออยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ อืม เด็กนักเรียนและประชาชน เจ็บจำนวนมากว่ะ
อืม
อ่าเด้อ เนาะศรีสะเกษบอลอันนี้นะว่า
เออ ทางไปนี่แหละทางไปไทยนี่แหละ ทางไปกรุงเทพนี่แหละเนาะ
ระเบิดเขมรตกใส่ปั๊มน้ำมันโอ้ยเนาะถือปั๊มน้ำมันวะ มันน่าจะอยู่
อืม มันก็ลุกลามหมดแล้วติ
แม่ลูกลามเซเว่นเรียบร้อยเลยเซเว่น
อืม
หมดเลย
เป็นนักสู้ๆเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านระมัดระวัง
เพราะ ไง
มีสติในการเดินทาง
พวกเดินกันออกมาแล้วก็
อืม
โอ้
โอ้พนักงานเซเว่น
เนาะ ในสิขู่คนนั่นแหละพี่น้องเนาะประชาชน ทั่วไปแน่นอนยิ่งสิมันแบบตกถึกวันที่แบบว่า
อืม
อ่าคนกลุ่มหลายสินะเนาะ
ถือสเก็ตระเบิด
อืม พี่น้องเนาะแมงนิวเห็นแบบนี้บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยน้ำตาสิออกเลยคันแบบนี้นะ
อืม ด่วนกัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่ปั๊มน้ำมัน อืม เอากระบะเนาะ บนสิยิงแบบ ชุมสี่ชุมหามเลยฮะเนาะ
อืม
เซเว่นอำเภอกันทรลักษ์
ยันยิงไปใส่ตกใส่ก็ย่านะแบบบ่ได้มีแบบว่า อ่าจุดประสงค์สิยิงใส่บ่นั้นมันนี่สิวะแบบตกใส่ก็แล้วแต่สิได้เฮ้ยแต่ว่าขอให้ยิงมาตกพี่สิ
อืม ตอนนี้กำลังรบอยู่ชายแดน
อ่าแบบนี้แหละป้าเราโทรมาบอกยิงปืนเสียงสนั่นอยู่แล้วว่ะ
เขาอยู่ใกล้กันนะบ่
แม่เราอยู่ใกล้แถวนั้น
อ๋อ อ๋อ
แบบซ้ำซ้ำบ้านเฮาไปหาอยู่ซิโนหยังสิได้เฮ้ยเราเว้านะ ซิโนสวรรค์หยังสิเรา กัมพูชา
นี่
อืม
อ๋อ นี่นี่ ที่ยิงเช้านี่
อืมแบบนี้แหละป้าเราบอกเราเสียงสนั่นอยู่แล้วว่ะ
นี่ยิงไปถึงเซเว่นเช้านี่ M M ยี่สิบเอ็ดเลย
อันนี้บ่อ๋อเด้อ
อืม โอ้
กัมพูชามีช่วง
ส่วนหลายมีแต่ทางกัมพูชาเพิ่นเพิ่นโชว์
เพิ่นยิงมาใส่เนาะ
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นยิงแล้วเพิ่นถ่ายคลิปพี่น้องถ่ายคลิปลงออนไลน์หั้นน่ะ
เฮ้ยนั่น
นี่อันนั้นกี้แหละแต่มันไปมุมข้างหลัง
สิบโมงเนาะ สิบโมงเช้าเนาะ
ตอนตอนยิงน่ะแปดโมง
อ๋อ
อืม
แรงข่าวจัง
ข่าวด่วนนะ อืม พยานพี่น้องเรื่องพัฒนาก็ได้
อ้าว
โอ้เต็มไปเลย
อ้าวมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสามรายด้วยนะคะ
มีคนไทยราษฎรบาดเจ็บสามคน กองทัพบกขอประณามการกระทำของฝ่ายเขมร
ที่ใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายก็คือเป็นเป้าหมายพลเรือนนะคะในเขตแดนไทย
ไอ้เขมร ยิงเป้าหมายพลเรือน
มีกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้านเลยค่ะ
กองทัพบก ขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่ใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายพลเรือนในเขตประเทศไทย
อืม
พื้นที่ชายแดนอำเภอกาบเชิงสุรินทร์ที่พี่นำบอกไปอ่ะ
อ้าวมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสามรายด้วยนะคะ
มีคนไทยราษฎรบาดเจ็บสามคน
โอ้ปวดหัวเลยเห็นแบบนี้ก็
กองทัพบกขอประณามการกระทำของฝ่ายเขมร
ที่ใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายก็คือเป็นเป้าหมายพลเรือนนะคะในเขตแดนไทย
บาดเจ็บสามคน
พื้นที่ชายแดน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
โดยที่บ้านโจกหมู่
ยิงถือเพื่อนเราบ่
อืม
สอง ตำบลด่าน มีลูกปืนลงที่บ้านนายสุธี มีผู้บาดเจ็บสามรายชื่อคุณบัณฑิตคุณอภิสิทธิ์และมีเด็กชายคนหนึ่งด้วย
อืมอันที่ว่าคือโดนกระบาเมื่อกี้นี่เนาะ
ไอ้เขมร
แม่น
ยิงเป้าหมายพลเรือน
มีกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้านเลยค่ะ
นี่ไง
อืม โอ้พี่น้องเห็นแล้วก็ใจคอบ่ดีเป็นห่วงเนาะทาง พ่อพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ที่ได้ก็สู้ๆเด้อขอให้ปลอดภัยวัดสุโขทุกคนพระพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อ
เนาะ โอ้ย ขอให้เรื่องร้ายๆแบบนี้ผ่านไปไวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เนาะ
เห็นแล้วก็โอ้ยหดหู่ใจพี่น้องเอ้ย
อืม เอาสร้างโทรมาพอดีปานนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าสบายดี แม่น แม่นก็ว่าไม้เส้นมันถึงถึงกันน่ะแหละไม้เส้นยาวปานใดอะนะ อ่า แม่นแม่น ไม้สี่แปดตื่มบ่ จักเส้น ไม้สี่แปดห้าเส้นเนาะ เรื่องประตูทางใดเนาะ ก็จำเลย ใส่ไม้สองด้านนะ อ่า
นั่งนั่งวินเนอร์กัน
สองด้านครึ่ง
ลืมไปนั่งเลยเพิ่น
สองด้านทั้งไอ้ประตูทาง ประตูเข้าตรงข้ามกันนะนะทั้งเฮือนทั้งน่ะ เปิดเปิดไว้ไม่แต่ทางห้องน้ำ เปิดอ่ายิงไม้นิ้วทางห้องน้ำแล้วก็ทางทางหลังเฮือนเล่านะ ทางหลังก็เปิดประตูเปิดอะไรคือกัน เป็นไม้นิ้วตอกไม้นิ้วใส่นะ อืม แม่นสองเบื้อง ฮะ แม่นสองเบื้อง แม่น โดยโดย เครื่องไว้เขาไปส่งบ้องเช้านี่ อืม อืม ไม่สิบแปดนี่หันบ่ได้มีบ่ไม่เก่าแล้วนะ โอเค เลยโดยเอาจักโตสี่แปด สี่แปดสี่โตเนาะจะได้สั่งเพิ่มเพิ่นยันเพิ่น ได้ทำมาส่งให้ อืม โอเคอ้ายโอเค โดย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  เอาทางสร้างพี่น้องเนาะสร้างเฮ็ดบ้านเฮือนน้องนางน้อยเนาะ อ่าเฮือนน้องน้อยโทรมา จะได้ไหมพี่น้องเอ้ย โทรไปสั่งไม้ถึงก่อน ตอนนี้สร้างกำลังแบ่งแบ่งกันไปเฮ็ดเนาะ ของน้ำมังซ้อนน่ะที่เรียบร้อยแล้วที่ตอนนี้ สั่งมาสิบแปดเติมฮัลโหลอ้าย อ่าบ้านสะบ้านสกี้ใหญ่ยังบ่ไปส่งบ่อ้าย
ยังนะมันหากันลุกนะบักเกมนี่โอ้
เออ โดยโดยมีแต่เฮาสั่งอ่าไม้สี่แปดเติมมาเด้อสี่โต
ให้สี่แปด
โดยไม้สี่แปดสี่เส้น เอาไปลงบอลเดียวกันแหละโดยเขียนบินเดียวกันเลย โดยโดยโดยโอเคอ้ายโอเค ใจกับใจ ทางบ่าวไล่พ่อบ่าวไล่พี่น้องไปเฮ็ดหยังเด้บาดนี้เนาะคลิป เขาแต๋วบ่ <coughs> อืม อืม อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็มื้ออื่นจะเดินทางขึ้นเซโปนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งสร้างเนาะดำเนินการเฮือนน้องนางน้อย ไปจ่ายค่าสร้างเฮ็ดห้องน้ำน้องซ้อน แล้วก็ไปเบิ่งเฮือนน้องทายน้องไม้พี่น้องเนาะให้ถอดขั้นตอนได้แล้วยังขาดยังเหลือยังแหน่เดี๋ยวไปรับไปชมไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะก็แจ้งพี่แจ้งน้องแจ้งป้าแจ้งลุงเนาะเบิดสุขุสุคนมื้ออื่นจะเดินทางขึ้น เซโปนพี่น้องเนาะอย่างไรก็ฝากรับชมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็ทาง เอฟ ซี อยู่ห้องฝั่งไทยเนาะทั่วประเทศ อ่าฝากพระบุญเองฝากเป็นกำลังใจกับพี่น้องที่กำลังประสบภัย อ่าสงครามตอนนี้เนาะทางด้าน กัมพูชาพี่น้องเลย ที่มา รบกันกับพี่น้องฝั่งไทยเนาะ อ่าเป็นไรก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ เอาอยู่ดีไม่แห้งวัดสุขุสุคนขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ขอให้ หลุดรอดจาก ลูกระเบิดลูกปืนเนาะ อ่าขอให้ บ่ให้มีอันเป็นไปเนาะ ขอให้มีแต่ ความปลอดภัย เพื่อสุขุสุขคนเด้อทั้งเด็กน้อยนักเรียนคนเฒ่าคนแก่พี่น้องเนาะ โดย ภาษาอังกฤษขอลาก่อนพี่น้องผมก็สิไปหาตัดหญ้าตัดยุงแล้วก็เฮ็ดเวียกในไร่ในนาตะกร้าก่อนแล้วสิเดินทางไปเวียกของผมเองเนาะ สบายดีพี่น้องเพื่อสุขุสุขคนเด้ออยู่ดีมีแรง สบายดีพี่น้องเนาะไปสู้ๆพี่น้องเอ้ย